รีวิวให้ท่านได้ชมว่ารถ ตรงไหน จะทำสีตรงไหนไม่ทำสี นะครับ รถเข้าใหม่นะครับวันนี้นะครับผมได้รีวิวนะครับ โตโยต้า วีโก้ Prerunner เครื่องยนต์ สามพัน ปี สองพันแปด นะครับ ปี สองพันแปด นี่ รถคันนี้นะครับสีดำนะครับแล้วผมจะทำสีตรงไหนบ้างนะครับรถเข้ามาใหม่นะครับแนะนำรถไม่มีชนหน้าชนท้ายแน่นอนการันตีได้นะครับ มีสีที่ โดนแดดเลียนะครับก็ประมาณไหนนะครับดูประมาณนี้นะครับนี่ลูกค้าครับนี่มาดู นี่ อันนี้อย่างนี้อย่างเงี้ยเราก็ไปเก็บงานสีนะครับนี่จะเก็บฝากระโปรงแล้วก็รอยรอยงอกของดั้งจมูกของอินเตอร์คูลเลอร์นะครับนี่ผมจะเก็บที่ผมล้างไว้นะครับเพื่อจะตรวจสอบในการ ว่าเราจะทำสีตรงไหนบ้างตัวนี้สีเดิมหมดเลย นะครับก็มีไหล่ตรงนี้นะครับที่โดนแดดเลียนี่นิดนึง นี่ตรงนี้นี่ครับถ้ารถจอดรถตากแดดนานๆก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ตัวตนได้บางเดิมนะครับลูกค้าได้บางเดิมมากเลยนะครับ หลังคาสีงอกนะครับนี่เนี่ยสีงอกเป็นอย่างนี้แดดเลียนะครับนี่เขาเรียกว่าแดดเลีย จอดตากแดดนานๆก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เดี๋ยวเราจะทำเก็บสีนะครับอ่าจะเก็บรายละเอียดตรงนี้ด้วยนะครับ ภายในนะครับยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับเดี๋ยวผมให้สุภชัยนะครับทำความสะอาดให้นะครับตัวนี้เบาะเข้าหุ้มมาเฉยๆนะครับเดี๋ยวแกะออกมันไม่สวยแล้วเก่าแล้ว เดี๋ยวจะได้ทำความสะอาดหมดนะครับข้างหลังด้วย เดี๋ยวค่อยรีวิวนะครับว่าตัวไหนมันเป็นยังไงบ้างนะครับ เออเดี๋ยว ถ้าถ้าลูกค้านะครับอยากมาดูรถที่เต็นท์ก็เชิญได้นะครับ เนี่ยหมุนเป็นอาร์ก็อยู่ครบเดี๋ยวเราจะล้างอีกทีนึงนะครับอันนี้ผมมารีวิว ว่าจะทำสีตรงไหนนะครับเอาให้ลูกค้าดูก่อน นะครับมีรอยทำสีตรงไหน ตัวนี้บางๆเดิมๆนะครับเนี่ยเดิมๆบางๆนะครับ ส่วนด้านฝาท้ายก็สวยอยู่สีสีเดิมนะครับ หมุนเม็ดอาร์คนี่อยู่ครบเลยนะครับ ตัวด้านท้ายก็โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปล้างแบบ พอสังเขปนะครับว่าเพราะเราจะหาตรงที่จะทำสีนะครับ อ่าว่ามันจะตรงต้องทำสีตรงไหน อันนี้รอยขูดเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวเราจะเอาสีแต้มเอานะครับเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะขัดด้วยนะครับไม่ได้ไปทำสีถ้าทำมันก็จะทำทั้งบาน นะครับกลัวมันไม่สวยนะครับผมจะทำสีให้น้อยที่สุดนะครับลูกค้า ตัวนี้มีรอยโดนอะไรโดนใส่ เดี๋ยวสีดำ นะครับถ้าทำมันต้องทำทั้งหมดนะครับมันไม่แต่ถ้าสีเดิมมันอยู่มันอยู่แท้แน่นอนเนี่ยก็มันก็โอเคนะครับเนี่ยเนี่ยไม่มีรอยสากเลยสีเดิมโรงงานเลยครับคันนี้สวยมาก ตัวนี้ขัดสีออกแน่นอนนะครับคันนี้ขัดขัดสีออกแน่นอน หลังคาต้องได้ทำติดฟิล์มต้องติดใหม่นะครับตัวนี้ติดฟิล์มใหม่ นี่อย่างนี้เลยให้เห็นเห็น ก็มีรอยตรงนี้นิดนึงนะครับเนี่ย แต่รถสีเดิมมากเลยฝั่งนี้มีรอยไหม เนี่ยมีตรงนี้นะครับนิดนึง มาดูข้างในนะครับสกปรกนะ ถ้าพองผ่านกล้องจะเห็นดำชัดนะครับ แต่ว่าเรายังไม่ได้ซัก อันนี้เราซักให้ นะครับ นี่เก๊ะเกอะอะไรมีหมดนะครับตะคงตะเข็บอ่านี่ ตัวนี้เปิด cab ไม่ได้นะครับ เป็นเครื่อง สามพัน ปี สองพันแปด อยู่ ถ้าปี สองพันแปด ปลายปีนะครับ ก็จะเปิด cab ได้เขาเรียกว่า smart cab นะครับ ตัวนี้ยังเปิด cab ไม่ได้นะครับ เป็นล้อแม็กของ อ่าขอบ สิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้ ภาษีขาดเดี๋ยวต่อภาษีให้นี่ครับหลังคา กระจกเดิมโรงงานเลยนะครับ ลูกค้ากระจกเดิมโรงงานทั้งสี่บานห้าบานเนี่ยครับ ทั้งหมดเลยพูดง่ายๆว่ารถคันนี้เดิม แต่ต้องได้ทำสีนะครับ แต่ต้องได้ทำสีฝากระโปรงนะครับ แล้วก็ ดั้งจมูกตรงนี้เลยต้องได้ทำนะครับ เราไปดูห้องเครื่องนะครับ อันนี้ผมมารีวิวรถที่เข้ามาใหม่นะครับ รถที่เข้ามาใหม่ เรายังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ แล้วเราจะเก็บงานตรงไหนนะครับ รีวิวให้ลูกค้าได้ดู ตรงนี้ก็รอยงอกนะครับเนี่ย คือรถจอดตากแดดก็ประมาณนี้นะครับ ลูกค้า ถ้าท่านใดจอดตากแดดนานๆก็จะ อ่าประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ รถก็สิบกว่าปีแล้วเนาะอ่า กระจกมีรอยร้าวนิดนึงนะครับ ตัวนี้น็อตฝากระโปรงไม่มีรอยขยับนะครับ ไม่มีรอยขยับ แก้มซ้ายขวาไม่มีขยับเลยนะครับหม้อน้ำสวยเลย เครื่องยนต์แห้งดีไม่มีรอยซึมเยิ้มนะครับ อันนี้ผมล้างไว้ฝุ่นมันเยอะ น้ำมันเบรกนี่ใสสวย น้ำมัน power สวย ถือว่าใช้ได้เลยคันนี้นะครับ สำหรับลูกค้าที่มองหารถยนต์ มือสองนะครับ ราคาเบาๆนะครับ ราคาเบาๆ จัดไฟแนนซ์ผ่านง่ายๆ ก็ติดต่อเราเข้ามานะครับ อันนี้เราจะรีวิวให้ท่านได้ชมว่ารถ ตรงไหน จะทำสีตรงไหนไม่ทำสี นะครับ บอกลูกค้าก่อนนะครับแล้วลูกค้าค่อยตัดสินใจซื้อ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวภายในคันรถคันนี้นะครับ ว่าเป็นยังไงสกปรกมากแค่ไหน หรือมีรอยผุรอยพังหรือเปล่านะครับ ฝากติดตามด้วย ถ้ายังไงก็ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ